ชีวิตความรักของวีรพล สุดตลาวดีหรือยะ วัย 27 ปี และอ่อนอมลสมิง หรือหนูนา วัย 29 ปี ทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ มีความแตกต่างจากหนุ่มสาวที่ใช้ชีวิตคู่โดยทั่วไป เพราะฝ่ายหญิงไม่มีขาทั้งสองข้าง เนื่องจากถูกแพทย์ตัดออกตั้งแต่เหนือหัวเข่าลงมา เพื่อช่วยชีวิตจากอาการแพ้ยารุนแรง และเส้นเลือดอุดตันฉับพลัน มานานกว่า 2 ปีแล้ว ทำให้ยะต้องคอยดูแลหนูนาอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษ หนูนาเจ้าสาวไร้ขาเปิดเผยว่า หลังถูกตัดขาเพราะอุบัติเหตุ เธอไม่เหลือใครเลย เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย มีเพียงแฟนหนุ่มที่คอยให้กำลังใจ และอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด ขณะที่ยะยอมรับว่าคบกับหนูนามา 2 ปีแล้ว ก่อนจะถูกตัดขา ช่วงแรกเขาลังเลกับชีวิต แต่เมื่อคิดได้ว่าหนูนาไม่ได้ผิดอะไร จึงพร้อมยืนเคียงข้าง และด้วยหัวใจที่มั่นคง ยะไม่เคยคิดที่จะหนีจากแฟนสาวผู้พิการผู้นี้ไปไหน และแม้ว่าทั้งคู่จะมีฐานะไม่ค่อยดีนัก แต่ก็พยายามทำงานเพื่อเก็บหอมรอมริบ รวบรวมเงินทำตามสัญญาที่ทั้งคู่เคยให้ต่อกัน ก่อนที่เจ้าสาวจะป่วยและถูกตัดขาว่าจะแต่งงานกัน และในที่สุดทั้งคู่ก็เดินมาถึงทางฝัน ได้แต่งงานอย่างสมปรารถนาเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปีที่แล้ว ปัจจุบันยะเปิดร้านขายเสื้อผ้าให้กับหนูนา ส่วนตัวเขาทำงานอยู่ที่บริษัทขายรถยนต์ในจังหวัดสุรินทร์